สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้ก็อยู่กับช่องป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ป๊อปอายกำลังเดินทางขึ้นไปยังภูสิงห์นะคะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ จุดที่เราเดินขึ้นมา จะขาดแล้ว อัน วรรคที่หนึ่งสองสามวรรคที่สามแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปยาวๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาโพค่ำแล้วพี่น้องค่ะ โพค่ำคือเวลา จักโมงแล้วป๊อปปี้ หกโมงสิบเก้านาทีค่ะ ตอนนี้ป๊อปอายกำลังเดินขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศพี่น้อง ตอนค่ำค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศยังคือดีอยู่นะคะ นี่ป๊อปอายกับสิพาพี่พาน้อง ไปชมสถานที่ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ เดินยาวๆกันเลยค่ะ หลังจากที่เฮาไปถวายพระมาแล้วตอนเช้า
ข้าวเดียว
ตอนแลงก็เลย มีสายด่วนโทรเข้ามาว่า พรุ่งนี้ต้องได้ไป โรงเรียนนะคะ <laughs> เข้ากันเลยสิพากันไปค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้ป๊าดพี่น้อง มันโมแมนขันธรรมดาค่ะพี่น้องคะ มันเป็นขั้นยาวๆเลย <laughs> คลิปของเข้าตัวจิ๋วตัวแสบ
ตอนนี้เพิ่นสิเปิดไฟ
ย่างขึ้นไปบักเร็ว ระวังแน่เด้อน้อง
ตอนนี้เพิ่นสิเปิดไฟ
อีกจักน้อยพุ่นละ
บ่กล้าหันหลัง
หลังจากที่เราเดิน วัด ป่าโนนสวรรค์หลังจากที่เราพิชิตยอด วัดป่าโนนสวรรค์แล้ว ตอนนี้เราก็ ใกล้จะพิชิตยอด ภูสิงห์ได้แล้วค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้ขออนุญาต ต้องหาภาพก่อนค่ะ เมื่อยนะคะพี่น้องคะ ส่วนบรรยากาศข้างบนค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะนี่คือยังไม่ยังไม่ยังไม่ขึ้นถึงยอดนะคะ ตรงนี้ก็สิเป็น ทางไปภูเขาภูเขา <laughs> แล้วอีกตรงนี้ก็สิเป็น ภูกุมเขาค่ะพี่น้องคะ แล้วทางนี้ก็จะเป็นเขื่อนลำปาวค่ะ ตอนนี้เฮากะ ย่างขึ้นไปอีกเช่นเคยค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยพี่น้อง เป็นจังไดค่ะใช่วาลั่น
อย่าฟ้อง
โอ้ย ฉันก็อยากเข้าห้องน้ำคือกันค่ะ เดินไปให้ถึงยอดนะคะ
ต้องไม่เอาไก่ จะบอกมันบ่ควรเป็น
โอ้ ไปค่ะพี่น้องค่ะต่อกันเลยค่ะ หลังจากเขาพักยกไปแล้ววังหนึ่งเอาฟึบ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  เรามีกำลังใจเดินนะคะ จะค่อยๆเดินค่ะ อมยิ้มกระถาอยู่ห่างเทิงค่ะพี่น้องค่ะ
มันจะย่างบ่ถามหมู่จั่งซี้ล่ะ
นี่ค่ะ ทุกคนคะ นี่คือยังไม่ถึงข้างข้างบนนะคะ ตอนนี้ก็ อยู่ข้างล่างอยู่พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เหลือหนึ่ง หนึ่งขันนี่สอง สามสี่ ห้าขันค่ะพี่น้องค่ะ เหลืออีกห้าขันว่าห้าขันพะนะเหลืออีกห้าพักค่ะพี่น้องค่ะ เฮากะ สิย่างไปจนว่าให้มันหอดเนาะค่ะ โอ้บ่แม่นไกลๆพี่น้องค่ะ มาหลายรอบก็ย่างหลายรอบ แต่ก็บ่ชินจักรอบ เมื่อยคือเก่า เมื่อยคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ แต่เราไหวใจเราสู้ค่ะ เพื่อ
แก้ตัวแต่แต่ว่า
เพื่อ เพื่อที่สิ
ให้ถึงอิ่มเว้ย
นำบรรยากาศมาให้พี่น้อง รับชมค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ไม่กล้ามอง ลงไปข้างหลังค่ะ
บ่ได้รับส้มกับรับเบิ่งเลย
นั่งค่ะพี่น้องค่ะเมีย อมยิ้มแล่นขึ้นไปก่อนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบค่ำแล้วพี่น้องค่ะบ่ค่ำละใกล้สิมืดแล้วเพิ่นบ่ทันได้เปิดไฟอยู่ค่ะ ก็สิพากันย่าง จนว่ามันฮอดพู้นแล้วค่ะพี่น้อง
บ่พักเด้อ กูเดา
สรุปไปบ่ฮอดค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่ามันสิค่ำแล้ว
เหลืออยู่คันเดียวเดี๋ยวให้สิบ่ได้ไปดังกี้ไข่ยวนสะพานเพชรจินดาค่ะ
เธอเฮาสิไปเฮ็ดกับข้าวกิน อีกค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอ ขอ ขอจบคลิปไปก่อนเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เหลืออีกหาแล้วไง
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายครับ นี่ค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ